อ่ะฟังเพลงกันเถอะเพราะว่า
โอเค
เเดี๋ยวยังต้องมีการประประกาศผลด้วยนะว่าใครจะเข้า
ค่ะ ศิลปิน ใช่แล้วค่ะ ฟังผลงานเพลงนี้นะคะเพลงนี้
ทีนี้ พี่น้องครับผมให้จอมขวัญเนี่ยมาเป็นสาวดำเนิน
ค่ะ ค่ะ
เป็นสาวดำเนินด้วยการร้องเพลงที่อาจารย์ประเสริฐเพลงประเดิมเป็นคนแต่งให้
ใช่แล้วค่ะ
เพลงนี้คือเพลง สาวดำเนิน
จ้า
อ่ะมาฟังกันเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะขอให้ร่ำขอให้รวยสำหรับเจ้าของพวงมาลัยทุกทุกพวงนะคะที่ส่งกำลังใจให้นะคะ สาวดำเนินต้องร้องได้นะเพลงนี้ ช่วยหนูร้องด้วยนะ หนุ่มมหาชัยทรงใจสาวดำเนินพี่จ้าพี่อย่ามองเพลินสาวดำเนินน่ารักทุกคน อย่ามัวแต่มองเดียวตกคลองเหมือนสุรพร ปากหวานจริงพ่อหน้ามนฉันเจอเสียจนชาชิน จะถามทำไม ว่าฉันมีใครหรือยังถ้าหากว่าอยากสมหวังช่วยหาตังทำมา กินกลัวหลอกให้ช้ำกลัวทำให้น้ำตารินพี่อย่ามาทำเล่นลิ้นขยันทำกินฉันตกลง ปู ปลาหาได้มาขายที่นี้กุ้งหอยที่มีพี่ขายได้ตามประสงค์ ถ้าพี่ขยัน ทำงานฉะนั้นก็ คงตอบคำว่าตกลง ตามประสงค์พี่ ชายไม่เคยรักใครเชื่อใจพี่ได้จริงหรือคนทั้งอำเภอเขาลือว่าพี่คือคุณแผนเมืองไทย ถ้ารักไม่จริง พี่ทิ้งน้องไปวันใด จะตามถึงมหาชัยบอกใครๆว่าพี่ หลอกลวง มอบให้สาวดำเนินทุกท่านเลยนะคะ ตั้งใจมาร้องเลยนะคะเนี่ย ปู ปลา ได้มาขายที่นี้กุ้งหอยที่มีพี่ขายได้ตามประสงค์ ถ้าพี่ขยันทำงานฉะนั้นก็ คงตอบคำว่าตกลง ตามประสงค์พี่ชายไม่เคยรักใคร เชื่อใจพี่ได้จริงหรือคนทั้งอำเภอเขาลือว่าพี่คือคุณแผนเมืองไทยถ้ารักไม่จริง พี่ทิ้งน้องไปวันใด จะตามถึง วัดสนามชัยบอกใครๆว่าพี่ หลอกลวง สงสัยหนีมาชมดนตรีที่วัดสนามชัยแน่ๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะมอบให้สาวๆดำเนินทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามกันนะคะฟังผลงาน